สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นการอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้านะคะของชาวธาตุน้ำ ประจำปักหลังมิถุนายนนะคะ 16-30 มิถุนายน ชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ ดูกันเป็นแนวทางแล้วก็นำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้นะคะไปประกอบการตัดสินใจกับสถานการณ์จริงๆของเราเองนะคะ ที่เกิดปัญหาอยู่นะคะ ในส่วนของชาวธาตุน้ำนะคะ ความสัมพันธ์ในตอนนี้มี1ถ้วย1เหรียญนะคะ1ถ้วย1เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึง ความรู้สึกดีๆของคน2คนที่ยังมีให้กันอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเลข1นะคะ ก็ต้องเข้าใจว่า มันไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะขึ้นไปเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ อนาคตจะไปในทิศทางไหนยังไม่รู้นะคะ ยังคาดเดาได้ยากนะคะ แล้วยิ่งมีชาเหรียญมีราชาเหรียญขึ้นมาด้วยเนี่ย ค่อนข้างนิ่ง ใครบางคนค่อนข้างนิ่ง ใครบางคนเราอ่านท่าทีเขาไม่ค่อยออกนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ แฟนเราก็อ่านท่าทีเราไม่ออกนะ เราก็อ่านท่าทีเขาไม่ออก มันอาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างนิ่ง ไอ้ความขัดแย้งวุ่นวายหรือปัญหาอุปสรรคระหว่างคุณสองคนนะมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ จากปัญหามือที่3ปัญหารักสามเส้าที่เกิดขึ้นมานะ ใครบางคนอาจจะคิดว่าโอเคละฉันถอยออกไปก่อนก็แล้วกัน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ มันมีเดอะสตาร์ขึ้นมา ในไพ่ส่วนของคุณเอง คุณอาจจะถอยออกมาสักก้าวหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไง ดูว่าเขาจะ จัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงนะคะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะ มีทั้ง5ดาบ มีทั้ง9ดาบ บ่งบอกถึงอุปสรรค บ่งบอกถึงความไม่สบายใจนะคะ บ่งบอกถึง ความคิดที่ ถ้าให้คาดเดาก็คาดเดาไปในแง่ที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยสบายใจเลยทีเดียวนะคะ ความเครียดความรู้สึกแบบไม่มีความสุข นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าความรักมันไม่ได้หายไปหมดเลยนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้สิ่งที่รออยู่ก็คือรอโอกาสที่จะกลับมาพูดคุย รอโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจที่แน่นอน ก็เลยยังไม่ได้คุยกันแบบว่าจริงๆจังๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคุณสองคนได้คุยกันมาคิดว่าก็คุยกันในระดับหนึ่งนะคะ ได้พูดคุยได้สื่อสาร ได้ถามไถ่กันในระดับหนึ่งว่าโอเคละจะเอายังไงต่อไป แต่ทีเนี้ยมองว่าคนกลางเขายังไม่สามารถที่จะเลือก คนกลางยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างนิ่งในตอนนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้คุยแล้ว ไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมแล้วนะคะ เหมือนกับ ไอ้ที่รออยู่เนี่ย อาจจะรอ รอว่าเมื่อไหร่ถึงจะเลิกกันจริงๆจังๆหรือรอว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนด้วยหน้าไพ่ของคุณนะคะ มีทั้งอัศวินถ้วยเดอะสตาร์และก็เด็กถือดาบ คุณอยากได้ความชัดเจนค่อนข้างมากนะคะอยากได้ความชัดเจนอยากที่จะให้เขาตัดสินใจอยากให้ปัญหามันหมดไปอยากให้สิ่งที่มันยังคาใจคุณอยู่ว่าเธอจะเลือกใคร เธอจะยังเลือกฉันอยู่ไหมหรือเธอจะเลิกกับฉันแล้วไปเลือกอีกคนนึงนะคะอยากได้แค่นี้อยากได้ความชัดเจนอยากได้คำตอบนะคะตัวคุณเองมันเหมือนกับว่า ความเครียดความกดดันต้องบอกว่าน้อยลงละนะคะน้อยลงแล้วคุณพยายามที่จะ พออกพอใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ถามว่ายังเสียใจหรือเปล่ามันก็ยังมีอยู่นะคะความเสียใจเพียงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีนะคะคุณมองถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ ถามว่ายังรู้สึกดีกับเขาไหมยังรู้สึกดีแน่นอนนะคะมันมีความผูกพันมันมีความเป็นเพื่อนอยู่ในนี้นะคะอยากไปต่อหรือเปล่าอยากไปต่ออยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไปต่อไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ว่านะคะคือมันเหมือนกับ มันมีความผูกพันมันมีความทรงจำดีๆเพราะฉะนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณคิดค่อนข้างที่จะบวกแล้วนะตอนนี้คุณพยายามจะคิดบวกคุณพยายามจะมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีนะคะทีนี้มาดูในฝั่งของแฟนคุณมีไพ่เดทมี The Devil มีราชาถ้วย เขาก็เครียดเหมือนกันค่ะ นะแฟนคุณเขาก็เครียดเขากดดันนะไม่ได้ต้องการที่จะเลิกกับคุณนะมีความรู้สึกว่ามันมี The Devil ขึ้นมาแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเขามันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะมันทำผิดไปแล้ว ถ้าจะบอกว่าทรยศก็ทรยศไปแล้วอ่ะ นะคะเนี่ยจะทำยังไงซึ่งต้องบอกว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้อยากเสียคุณแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเสียมือที่สามนะคะมันเป็นลักษณะของคนเจ้าชู้มันเป็นลักษณะของคนที่มองเห็นความสุขของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะคะมันก็เลย <laughs> ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะความวุ่นวายใจของเขาอยากจะบอกว่าความวุ่นวายใจของเขาอาจจะวุ่นวายใจมากกว่าคุณด้วยซ้ำทำไมถึงวุ่นวายใจมากกว่าคุณเขาอาจจะไม่กลัวว่าคุณจะไม่อยู่กับเขาก็ได้ กลัวว่าคุณจะเลิกกลัวว่าคุณจะไปนะคะไม่ได้อยากที่จะเลิกแต่ว่า <laughs> คือ เนาะคนเจ้าชู้อ่ะคือคิดว่าเขาเองอ่ะเขาอยากที่จะเก็บคุณไว้ในขณะเดียวกันเขาก็ยังอาจจะยังเห็นอกเห็นใจมือที่สามยังรู้สึกว่าเอ๊ะก็เก็บไว้ก่อนประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ไม่สบายใจแล้วก็ ไม่รู้จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงอยากคุยกับคุณหรือเปล่าคิดว่าเขาเองเขาอยากคุยนะแต่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอยากคุยแล้วทำไมไม่ทักมา เขายังไม่มีคำตอบให้คุณนะคะยังไม่มีคำตอบใช่อยากคุยแน่นอนมีทั้ง1ดาบมีทั้ง3เหรียญเขาอยากคุยนะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าหรือยังไม่ได้มีคำตอบชัดเจนก็เลยเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนคือ อาจจะเป็นไปได้นะอันเนี้ยว่าถ้าเกิดเขาได้คุยกับคุณอะเกิดคุณบอกเลิกเขาเขาจะทำยังไงเกิดคุยกันแล้วคุณบอกว่าตกลงเธอจะเลือกใครถ้าเธอไม่เลือก ฉันเลือกเองฉันจะไปแล้วนี่เขาก็แย่สินะคะต้องบอกว่าเขายังไม่อยากสูญเสียคุณไปยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้แต่ปัญหาคือเขายังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าปักหลังมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสองไม้ สองไม้ขึ้นมาถึง2ใบนะคะในหน้าไพ่ต้องบอกว่า สองไม้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่ก็ยังเป็นไปในทิศทางบวกอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นบวกเพราะว่า ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้มันก็ยังมีความมั่นคงในระดับหนึ่งคือเราอาจ จะคิดแหละว่าถ้ามันไปต่อไม่ไหวเราก็จะไปต่อแล้ว นะคะจะ move on แล้วจะไม่รอแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจแบบนั้นนะคะในขณะเดียวกันแฟนคุณเขาก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะคาดเดาได้ยากลำบากนะคะมันอาจจะมีความล่าช้ามีการตัดสินใจที่จะอืดๆเอื่อยๆนิดนึงนะต้องคิดนานนะคะแต่คุณเองคุณก็เหมือนกับคุณมีความเชื่อมั่นลึกๆว่า มันต้องไปต่อได้แล้วคุณก็ยังพยายามที่จะอดทนในความสัมพันธ์ปักหลังมิถุนายนนะคะด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมา5ใบเนี่ยไม่มีไพ่ดาบเลยนะคะ5ใบหมอถือว่าเป็นไพ่หลักที่เปิดขึ้นมานะคะไม่มีไพ่ดาบนะมันเป็นไพ่ของคนที่ทำมาหากินมันเป็นไพ่ของคนที่ พยายามที่จะดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่มันเป็นเหตุเป็นผลในทิศทางที่มันถูกต้องนั่นหมายความว่าคุณก็ทำมาหากินของคุณไปนะคะอาจจะด้วยความเชื่อมั่นในลึกๆนะว่าโอเคละอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไม่ได้พยายามที่จะผลักดันความสัมพันธ์ มองว่าไม่ได้พยายามที่จะพูดคุยด้วยซ้ำนะคะเหมือนกับว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถ้าได้คุยก็คุยก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่คุยก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณเนี้ยนะคะอาจจะมีความคาดหวังเล็กๆในใจว่าโอเคเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเนาะเดี๋ยวอะไรมันก็คงจะแบบว่าคลี่คลายอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีความเชื่อมั่นอยู่อย่างนั้นนะคะแฟนคุณเองก็ค่อนข้างนิ่ง แต่ว่า อย่างน้อยสิ่งที่เราสบายใจได้อย่างนึงคือความเครียดความกดดันเนี่ยมองว่ามันน้อยลงมากแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่ว่ามันก็นิ่งเกินไปนะ <laughs> นิ่งเกินไปนิ่งจนคิดว่าเอ๊ะจะไหวไหมนะคะขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำให้ชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้มากกว่าใช้ชีวิตของเราต่อไปปกติไหมนะคะ ไพ่คำแนะนำเดอะซันค่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะคะ การตัดสินใจที่คุณต้องการคำตอบจากเขามาแน่นอนนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า คือจริงๆ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะคุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการ คุณจะ ความสงสัยความคับข้องใจของคุณมันจะหายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย มันจะมีความชัดเจนนะคะ คุณจะพบกับความสุขอีกครั้งหนึ่งแต่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วคุณต้องมีมุมมองที่เป็นบวกมากๆกับชีวิตของเราเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามุมมองบวกกับความสัมพันธ์นะมุมมองบวกกับชีวิตของเรานะคะ คือบางทีในสถานการณ์รักสามเส้าเนี่ย คนที่ดึงเอามือที่3เข้ามานะจริงอยู่ว่าเราอาจจะต้องมีการให้อภัยกันนะคะถ้าสมมติว่าเขาเลือกเราหรือเขากลับมานะแต่ไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะในส่วนของถ้าสมมติว่าแฟนคุณเจ้าชู้นะซึ่งหน้าไพ่มันก็ค่อนมันไปทางนั้นเยอะนะคะเป็นคนเจ้าชู้หรือบางทีเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนอัธยาศัยดีนะใครๆก็ชอบพูดชอบคุยต่อให้เขาไม่อยากที่จะคุยด้วยแต่ว่าคนอื่นเข้ามาเยอะมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้แบบว่ารอบคอบหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราก็มีดีของเรานะคะก็แล้วแต่วาสนาจะพาไปก็แล้วกันเนาะเอาเป็นว่านะคะปักหลังมิถุนายนอาจจะเป็นช่วงปลายนะคะช่วงปลายเดือนหรือบางทีอาจจะไม่ทันปักหลังแต่อาจจะเป็นช่วงแบบว่าเลยไปปักแรกกรกฎาคมก็เป็นไปได้นะแต่ว่าชาวธาตุน้ำนะคุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการแน่นอนแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณเจอทางสว่างคุณเจอหนทางที่คุณจะรู้สึกว่าอ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เองความสุขนะคะมาแน่นอนนะ The Sun ขึ้นมามาแน่นอนไม่ว่าคนคนนี้จะยังอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่แต่คุณจะเจอเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขและก็สบายใจมากๆนะคะเอาเป็นว่าให้กำลังใจชาวธาตุน้ำอดทนต่อไปอีกสักหน่อยนะคะปักหลังมิถุนายนไม่เครียดไม่กดดันคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดีมากๆมันมี The Magician ขึ้นมาด้วยนะคะก็ ให้กำลังใจกันนะคะเอาเป็นว่าปักแรกกรกฎาคมถ้ายังไม่จบไม่สิ้นนะคะค่อยมาดูมาเช็คกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ